ผ้ายันต์นานา อันนี้ก็หลวงพ่อทัน ติสวโร อายุ 76 ปี อยู่วัดกันทราราม โอ้ยมาจากจังหวัดสุรินทร์นะ รุ่นสุขทันใจมีบูชาไว้ไม่จน เรียกว่าผ้ายันครอบจักรวาลเมตตามหานิยม ด้านนี้พอดีวางกลับ ดูใหม่ดูได้อีกด้านหนึ่ง วัดบ้านลาด อันนี้อยู่จังหวัดลพบุรี เป็นที่ระลึกงานฝังลูกนิมิตวัดบ้านลาด ท่าวุ้ง อันนี้ถ้าเป็นอันนี้เรียกว่าผ้ายันพระศิวลีมีสองผืน อันนี้ผืนหนึ่ง หลวงพ่อโตวัดหลักสี่ อยู่สมุทรสาครนะหลวงพ่อโตผืนนี้เป็นของหลวงพ่อโต นางกวักก็มี อันนี้มหามงคลสำเร็จรวย ลักษณะนี้ก็คือชูชกพารวย อันนั้นเป็นยันเกราะเพชรมหามงคล นี่ก็คือองค์พ่อจตุคามรามเทพ ราชามหาชีวิตรุ่นปัญญาทรัพย์ทวี จตุคามรามเทพ อันนี้อยู่ประจวบ ผ้ายันประจวบ วัดบ้าน วัดอะไร เขาเรียกวัดเขากะโหลก มันเป็นยันเกราะเพชร วัดเขาเขียว เขาเสด็จ อันนี้อยู่ราชบุรี พระพุทธอุดมมงคล พระราชบุรี ครุฑมี3ผืน หลวงพ่อตึง หลวงพ่อตึงนะ นี่ วัดพรามณีเป็นพระอารามหลวง ก็คือวัดหลวงพ่อ ปากแดงนี่แหละ อยู่จังหวัดนครนายก ครุฑ ก็องค์สีแดง องค์สีแดงแต่ปีกเป็นสีเขียว นี่ เป็น พ่อ เขาเรียกว่าพ่อท่านเขียนวัดกระทิง มีได้สองผืนเลย ลักษณะนี้ไม่ทราบว่าออกจากวัดเลยอย่างนี้เลยหรือเปล่า ผืนสุดท้ายที่จะนำเสนอก็คืออันนี้ พระประธานองค์แรกของวัดร่องไฮ วัดร่องไฮ